คนวันศุกร์จับได้ลาภะ ปัตตนิ สหัชชะครับ ลาภะ ปัตตนิสัจฉะคือจบครับ ไพ่ลาภะออกที่ไหนคือจบละ จึงเบะปาก4 รอบ <laughs> นะ เอาว่า คนวันศุกร์รอบที่แล้วเนี่ย หมอจำได้น่าจะเป็นเรื่องของความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในรอบด้านนะมันเป็นเกณฑ์สัจฉะที่มาบีบคั้นเรา สถานการณ์นะพูดง่ายรับ ต้องแก้ไข อะไรบางอย่างแก้ไขปัญหาตามเช็ดตามล้างแม้ถ้าจะไม่ผิดนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากผู้คนที่เรารับผิดชอบแฟนคนที่บ้านที่ทำงานอะไรก็ตาม เป็นเกณฑ์ของการที่มันกระทบกระทั่งกระทบกระเทือนจิตใจหมอบอกให้อดเอาช่างมัน ก็ถือว่าเขาเรียกอะไร มันเป็นเกณฑ์บีบคั้นนั่นแหละ โดยเฉพาะเรื่องของจิตใจหมอบอกว่าทำใจให้มันนิ่ง ถูกไหมมันจะจุกจิกอ่ะมันจะรู้สึกจุกจิกปวดหัวอะไรนักหนากระชั้นนักหนาเนี่ยนึกออกไหมอารมณ์จะประมาณนั้น ทีนี้ถึงบอกว่าถ้ารอบที่ผ่านมาถ้าใครที่เนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภว่ามันรู้สึกว่ามันไม่เข้าหมอก็บอกว่าไม่สนับสนุนให้เล่นในช่วงนั้นหรือเสี่ยงในช่วงนั้น มันจะจุกจิก กวนหัวใจอ่ะไอ้คำว่าจุกจิกกวนหัวใจคือมันกวนอารมณ์ นึกออกไหมความรู้สึกมันจะรู้สึกเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวโมโหเดี๋ยวนอย เมื่อก็ตามภายในมันเป็นแบบเนี้ยโชคลาภมันจะเข้ายาก ดังนั้นอย่าไป อะไรให้ทำใจให้นิ่งก่อนดับแรกถูกไหมให้ใครก็ตามที่ผ่านสถานการณ์มันมาได้ เห็นไหม ลาภะขึ้นครับ รอบสัปดาห์นี้ลาภะปัตตนิขึ้นหมายความว่าไอเกณฑ์การจุกจิกหัวใจ หรือปัญหาที่เราต้องไปคอยตามเช็ดตามล้างช่วยเหลือเขาเนี่ยเห็นไหม มันเป็นเกณฑ์ อะไร ผลที่เราทำหรือช่วยใครมันไม่หายไปไหนหรอก มันจะย้อนกลับมาส่งเสริมตัวคนวันศุกร์ในรอบนี้ ให้สถานการณ์ทุกอย่างรอบด้านดีขึ้น นะในครอบครัวก็ดีขึ้นนอกบ้านการงานก็ดีขึ้นและหรือใครค้าขายเนี่ยเกณฑ์ของลาภะปัตตานีคือของลูกค้าเนี่ยสัจจะคือลูกค้านะครับ ยอดดีขึ้นค้าขายดีขึ้นนะครับใครรับเหมาต่างๆมีงานเข้า นะครับ โดยรวมๆนะครับเป็นเกณฑ์ที่ขยับดีขึ้นแน่นอนจากรอบอาทิตย์ที่แล้วนะครับคนวันศุกร์ในรอบสัปดาห์นี้ก็คือ25เนาะพฤศจิกถึง1นะครับ confirm เพราะตัวลาภะปัตตนินะครับสัจจะมันขึ้นนะสัจจะคือสถานการณ์รอบด้านนะครับแบบนี้นะ ใครที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ โดยเฉพาะวันที่1นี้นะครับ เกณฑ์ลาภะขึ้นนี่ number one แล้วนะ ลาภะคือ number one เป็นลาภะมาจาก สัตชะครับ คือคนรอบด้าน ยังไงนะยังไง อันดับแรก คนวันศุกร์ งวดนี้ จะถูกหวย จากคนที่นำโชคนำลาภมาให้และมาบอกครับ คนที่นำโชคนำลาภและมาบอกเป็นใครได้บ้างนะครับ1ตัวปัตตนิ นะครับอันนี้หมอขอเปิดกว้างนะครับเป็นปัตตนิก็คือคนที่เราสนิท ใช้คำนี้เลยนะครับได้ทั้ง ในบ้าน ในบ้านมีใครในบ้านมีสนิทกับใครสนิทกับลูกสนิทกับพ่อสนิทกับพี่ อยู่กับใครและสนิทกับใครรักใครคนนั้นแหละครับเป็นเกณฑ์ของโชคลาภของเราพูดแบบนี้เลย และเลขบ้าน นะครับ เกณฑ์ที่2เกณฑ์นอกบ้านก็คือเพื่อน นะครับ เพื่อนที่ทำงานซีกันคุยเรื่องหวยกันตลอด ให้จับจุดของความแปลกของเรื่องที่เขาเอามาบอกหรือเรื่องที่คุยกันหรือเหตุการณ์ที่เกิดเจอร่วมกัน ขับรถไปกินข้าวด้วยกันแล้วเจอ เหตุการณ์ไม่รู้ว่ามันแปลก อะไรก็ข้างทางหรือว่าอะไรที่มันแปลกๆจับไว้จุดที่มันแปลกเพราะแปลกคือเดิมมันไม่เคยมีไม่เคยเกิดขึ้น แล้วไปเจอด้วยกันแล้วมันเกิดขึ้นนี่คือความแปลก นะครับ มีอีกไหม มีอีกไหม หมด ง่ายมากเลยว่าวันศุกร์ สรุปอีกทีนะคนวันศุกร์จะเป็นเกณฑ์โชคลาภที่มาจากคนรอบข้าง นะครับคนที่เราสนิท เอามาบอกและหรือตัวเขาเป็นเกณฑ์โชคลาภให้เราได้นะครับอย่าลืมพวกอายุหรือตัวเลขเกี่ยวกับเขานะครับได้ทั้งนอกบ้านและในบ้านแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าลาภะขึ้นน่ะอยู่เฉยๆ เขาเอามาให้ นะครับแบบนี้เลยนะครับ